สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ บทความบูมเบิร์กสุดสัปดาห์ชี้ เฟดพร้อมอุ้มตลาดแรงงานแม้เงินเฟ้อยิ่งสูง ข้อเขียนเชิงวิเคราะห์ดังกล่าวค่ะระบุ คุณเจอโรม พาวเวลใช้ Opening Statement ประกาศครั้งแรก นับตั้งแต่เศรษฐกิจฟื้นเป็นต้นมาว่า หากอัตราว่างงานสูงขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ เฟดก็จะลดดอกเบี้ย และย้ำข้อความดังกล่าวอีกหลายครั้งในช่วงตอบคำถาม มุมมองล่าสุดจากสำนักข่าวการเงินรายหลักของโลก สอดคล้องกับที่เทรดเดอร์บางรายจับไตได้แล้วว่า เฟดไม่เอาจริงกับเงินเฟ้อ ส่วน บี โอ เจ ค่ะถูกมองว่าขึ้นดอกเบี้ย one and done ครั้งเดียวพอ ถึงเงินเฟ้อยังเกินเป้าหมายก็ขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเยอะๆไม่ได้ สาเหตุสำคัญที่ญี่ปุ่นกับสหรัฐมีร่วมกันคงเป็นเพราะขาดดุลงบประมาณต่อเนื่อง หนี้สาธารณะสูง จึงต้องแอบปล่อยเงินเฟ้อสูง กดดอกเบี้ยแท้จริงให้ต่ำลง เพื่อลดอัตราส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี ทาง พี บี โอ ซี ตั้งค่ากลางหยวน onshore แข็งกว่าคาดมากค่ะ ความเคลื่อนไหวของแบงก์ชาติจีนเช้านี้สยบกระแสเก็งนโยบายเงินอ่อนช่วยดึงหยวน offshore แข็งค่า ดอลลาร์หยวนร่วงจากมากกว่า เจ็ดจุดสองแปด ลงมาทดสอบ เจ็ดจุดสองสี่ ส่วนเหมยถวนค่ะ เผยรายได้ คิว สี่ ดีกว่าคาดหลังปิดตลาดวันศุกร์ หุ้นเปิดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากกระชาก sentiment หุ้นจีนฮ่องกง พลิกจาก bear กลับเป็น bull ได้หรือไม่ ต้องเฝ้าสังเกตต่อไป เราย้ำความสำคัญของการลงทุนในสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อ หรือ Inflation Hedge ได้แก่ ทองคำ น้ำมัน โภคภัณฑ์ และคริปโต เริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วย เค ที Blockchain ต้อนรับการปรับตัวลงมาสวยๆของ Real Yields ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งไซด์เวย์เป็นไปตามตลาดหุ้นเอเชีย รับแรงกดดันจากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ส่งผลให้ค่าเงินทั้งภูมิภาคเอเชียอ่อนค่า รวมถึงเงินบาทอ่อนค่ามากสุดในรอบ ห้า เดือน กระทบเงินทุนต่างชาติไหลออก ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบหกบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ปรับตัวอ่อนค่าจากเปิดตลาดเช้า โดยเงินบาทอ่อนค่าตามเงินหยวนเหมือนค่าเงินในภูมิภาคไม่มีข่าวใหม่ ระหว่างวันลงไปแตะระดับอ่อนค่าสุดในรอบ ห้า เดือน ทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก สี่ วันทำการติดต่อกัน และแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ สอง วันติดต่อกัน โดยรับแรงหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มส่งออก หลังเงินเยนอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ นิกิปิดไปที่ สี่หมื่นแปดร้อยแปดสิบแปดจุดสี่สาม จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากแรงขายของนักลงทุนต่างชาติ รวมทั้งความกังวลเกี่ยวกับเงินหยวนที่ร่วงลงอย่างหนักเมื่อเทียบกับดอลลาร์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันสี่สิบแปดจุดศูนย์สาม จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์จากแรงขายทำกำไรหลังจากพุ่งขึ้นอย่างมากก่อนหน้านี้ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบเล็กน้อยและ NASDAQ ปิดขยับขึ้น แต่ดัชนีทั้ง สาม ตัวปรับตัวขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดในรอบสัปดาห์ในปีนี้ หลังจากเฟดส่งสัญญาณว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง สาม ครั้งภายในปีนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นเก้า พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งแปด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบแปดจุดแปดสอง จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเล็กน้อยในวันศุกร์แต่ยังคงปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ เก้า ติดต่อกัน หลังจากแตะระดับสูงสุดตลอดกาลระหว่างวันได้อีกครั้งในการซื้อขายช่วงเช้า ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าจุดเก้าสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบจุดเก้าสอง จุด บวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ และปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน ขณะที่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงเล็กน้อยของธนาคารกลางญี่ปุ่น และการที่ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ทำให้ส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยสองธนาคารดังกล่าวกับเฟดยังคงอยู่ในระดับสูง ซึ่งช่วยหนุนดอลลาร์ให้ยังคงแข็งค่าส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์ลงไป ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบดอลลาร์หกสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล และทรงตัวในรอบสัปดาห์ ขณะที่ความเป็นไปได้ที่จะมีการหยุดยิงในฉนวนกาซาถ่วงราคาน้ำมันดิบลง แต่สงครามในยูเครนและแท่นขุดเจาะน้ำมันของสหรัฐที่ลดลง ได้ช่วยลดช่วงติดลบของสัญญาณน้ำมันดิบ ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบห้าดอลลาร์สี่สิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์โดยถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์ ซึ่งทำให้สัญญาณทองคำสกุลดอลลาร์มีราคาแพงขึ้นและลดความน่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนลบ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ